ทุกวันที่เราใช้ชีวิต หลายครั้งเราอาจจะลืมไปว่าเงินที่เราได้มานั้น มีความสำคัญแค่ไหน และการไม่ใส่ใจในการจัดการเงินของตัวเอง อาจนำพาเราไปสู่อะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิดได้ หรือบางช่วงเวลาที่รู้สึกว่าเงินไม่เคยพอใช้ หรืออาจจะเคยเจอปัญหาเรื่องหนี้สินที่ตามมาติดๆ จนรู้สึกเหมือนจมอยู่กับกองเงินกองทองที่ไม่มีวันหมดสิ้น วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงความสำคัญของการให้ความสนใจกับเรื่องเงิน คุณเคยคิดไหมว่า ถ้าคุณไม่จัดการกับเงินของตัวเองให้ดี โลกนี้จะเต็มไปด้วยคนที่พร้อมจะยินดีช่วยคุณจัดการแต่พวกเขาจะทำเพื่อใคร ลองนึกถึงโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ ที่เราเห็นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อที่ไม่จำเป็น บัตรเครดิตที่มีดอกเบี้ยสูง หรือแม้แต่การลงทุนที่สัญญาว่าจะรวยเร็ว ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของคนที่ยินดีช่วยจัดการเงินของเรา แต่จริงๆ แล้วพวกเขากำลังหาประโยชน์จากความไม่รู้หรือความประมาทของเรา ในโลกปัจจุบัน มีบริษัทการเงินและสถาบันต่างๆ ที่พร้อมจะเข้ามาช่วยจัดการเงินของคุณ ถ้าคุณไม่ดูแลมันเอง การลงทุนที่ไม่รู้ที่มา หรือคำแนะนำจากผู้ที่หวังจะได้ประโยชน์จากเงินของคุณ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะคุณละเลยการจัดการการเงินของตนเอง การปล่อยให้คนอื่นดูแลเงินแทนคุณ โดยไม่รู้จักปกป้องหรือวางแผนเอง อาจทำให้คุณเสียเงินและโอกาสในการสร้างความมั่นคงในอนาคต การดูแลและบริหารเงินของตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บออม แต่คือการรู้จักวางแผนการเงินให้รอบคอบ เพื่อป้องกันไม่ให้คุณต้องพึ่งพาคนอื่นจนเกินไป การจัดการเงินด้วยตัวเองไม่ได้ยากอย่างที่คิด และมันสำคัญมากๆ เมื่อคุณเข้าใจรายรับรายจ่ายของตัวเอง คุณจะสามารถตัดสินใจทางการเงินได้ดีขึ้น ไม่ตกเป็นเหยื่อของการตลาดที่หลอกล่อ และที่สำคัญ คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมาจัดการเงินของคุณ เริ่มง่ายๆด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ตั้งเป้าหมายการออมศึกษาเรื่องการลงทุนพื้นฐาน และที่สำคัญ อย่าเชื่อคำโฆษณาที่ดูดีเกินจริง ถ้าไม่แน่ใจ ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือ แต่จำไว้ว่า การตัดสินใจสุดท้ายต้องมาจากตัวคุณเอง จำไว้นะครับ เงินของคุณ คุณต้องเป็นคนจัดการเอง ไม่มีใครรักเงินของคุณเท่าตัวคุณเองหรอกครับ เริ่มให้ความสำคัญกับการจัดการเงินของคุณตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะพบว่า ชีวิตทางการเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ